รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก เบนดริก เบรก หนึ่งร้อย ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New เอ็ม จี อี เอส Comfortable ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนเช่นเคยค่ะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Tech Time นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็เอาเรื่องราวของรถต้นแบบนะคะของ
ค่ะ
Renault ห้า E-Tech ค่ะ ที่เขาต้องบอกกันว่านะคะเป็นคู่แข่งของ Mini Cooper เอส อี หรือว่าอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นคู่แข่งเหมือนกันเลยก็คือ
ค่ะ
Volkswagen ไอ ดี สอง นั่นเอง จะแข่งได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Renault ห้า อี วี เป็นรถที่ Renault ออกแบบโดยอ้างอิงรูปแบบมาจาก Renault ห้า รุ่นดั้งเดิมในอดีต ที่ทำตลาดในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก รวม สอง เจเนอเรชัน การผลิตมีขึ้นบนแพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอฟ บี อี วี เอ เอ็ม พี อาร์ Small ซึ่งออกแบบมาเพื่อผลิตรถแบตเตอรี่ในเครือ Renault Nissan Mitsubishi Alliance โดยรถรุ่นสำคัญต่อจาก Renault ห้า อี วี ในอนาคตอันใกล้ก็คือรถแฮชแบ็ก Nissan Micra อี วี และก็รถ crossover ขนาด Subcompact ของ Renault เองอย่าง Renault Forever คันจริงนับว่าเก็บสัดส่วนของตัวต้นแบบมาได้ครบถ้วน มีแค่เพียงบางจุดที่ถูกปรับเปลี่ยน เพื่อให้เหมาะสมกับการขึ้นสายการผลิตจริง เช่น การตัดแผงไฟ แอล อี ดี บนกันชนหน้าออกไป ใช้กระจกมองข้างแบบพื้นฐาน เปลี่ยนมือเปิดประตูฟลัดดอร์มาเป็นแบบหลุมตามปกติ ลดขนาดลายของล้อ สัดส่วนและก็รูปทรงยังคงเหมือนกับตัวต้นแบบ ขนาดตัวมีความยาว สามพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ Renault ห้า E-Tech ก็คือไฟ แอล อี ดี แสดงผลสถานะการชาร์จแบตเตอรี่บนฝากระโปรงหน้า ซึ่งจะค่อยๆแสดงผลแต่ละบาร์จนกลายเป็นตัวเลข ห้า เมื่อชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ Renault ห้า E-Tech ยังรองรับการใช้งานฟังก์ชัน วี ทู จี ต่อพ่วงรถเข้ากับกริดไฟฟ้าเพื่อจ่ายไฟคืนสู่ระบบ วี ทู แอล สำหรับจ่ายไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย ระบบขับเคลื่อนใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังสูงสุดเลือกได้ สาม ช่วงกำลัง เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แบตเตอรี่แพ็คชนิดลิเธียมไอออน เลือกได้ระหว่างรุ่นความจุ สี่สิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง หรือ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง แต่ว่าในช่วงแรกนั้น เรโนจะเริ่มจำหน่ายรุ่น ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงก่อน โดยระยะทางในการวิ่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ของยุโรป สำหรับการจัดแสดง Renault ห้า E-Tech มีขึ้นในงาน Geneva International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม ราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ยูโร หรือราวๆ เก้าจุดแสนบาท ค่ะ ช่วงแรกของวันนี้นะคะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรากันต่อในช่วงทริปไดค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก บี เอ็ม ดับเบิลยู สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New เอ็ม จี อี เอส Comfortable ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Trip Drive ค่ะ
ทริป ได้ค่ะ
Trip Drive สัปดาห์นี้นะคะ พี่แหม่มก็จะพาไปทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะกับ
ค่ะ
Neta จี ที ค่ะ เรียกได้ว่าครั้งนี้นะคะ ไปทดสอบค่ะหลาย station มากๆเลย จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันกับเราได้เลยค่ะ
มามาถึงช่วงของทริปได้นะจ๊ะสำหรับคนที่ติดตามมาโดยตลอดของ Motor Running วันนี้พามาสัมผัสกับค่าย Neta เลย แล้วก็นี่คือในส่วนของ Neta จี ที หกหกศูนย์ หรือ Long Range นะคะ ตัวนี้ หกหกศูนย์ นั่นหมายความว่าเขาสามารถวิ่งได้ระยะทาง หกร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ สเปคตัวนี้ที่แหม่มขับเขามาได้มาจากมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ หรือในส่วนของกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดเข้ามาถึง สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะจ๊ะ ในส่วนตัวนี้กำลังมาแล้วทุกอย่างมาแล้ว เหลือเนี่ยแหละที่มาสัมผัส ที่สนามทดสอบเลยนะคะ ที่นี่เลยฉะเชิงเทรา เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในส่วนต่างๆ handling จะเป็นอย่างไร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้มันอยู่ในกลางสนามทดสอบแล้ว เดี๋ยวเรามาลุยไปพร้อมๆกันเลยว่า เจ้าคันนี้ขับแล้วสนุกขนาดไหน แต่จริงๆแล้วอ่ะบอกได้เลยว่าสนุก สนุกจ้า เดี๋ยวเจ้าคันนี้ต้องบอกก่อนนะ เป็นการนำเข้ามาทั้งหมดนะ เป็นรถที่มาจากนู่น แล้วก็ดูพวงมาลัย ยังเป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายอยู่นะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ที่เขาจะให้เราทดลอง station ของ slalom การหักหลบเขาเรียกว่า lane change กระทันหันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ แล้วก็รวมมาถึงในส่วนของถนนเปียก นั่นคือ traction control จะ สามารถทำงานยังไง แล้วก็เบรก เอ บี เอส ของเจ้าคันนี้จะช่วยเราได้ระยะขนาดไหนนะจ๊ะ แล้วก็มารวมถึงในส่วนของ handling ที่แบบโหจัดโค้งซะเต็มอัตราศึกเลย อันนี้เดี๋ยวดูว่าจะได้ขนาดไหนเช่นกันเลย รออะไรล่ะ ไป อ่ะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มในส่วนของ station แรกนั่นคือ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย instructor ชื่ออะไรนะจ๊ะ คุณดิวคะ อันนี้ที่ให้ตัวเลขไว้กี่วิ
หกจุดห้า วินาที
หกจุดห้า วินะคะ ในส่วนของ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เดี๋ยวเรามาดูนะในส่วนของตัวนี้ Long Range คือตัวที่เป็น จี ที หกหกศูนย์ เขาจะทำได้ขนาดไหน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เอาโอเค พร้อมนะครับ ผู้โดยสาร ว้าว หนึ่งร้อย ไปแล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะ เขา เขา เขาตั้งตัวเลขไว้เท่าไหร่นะ หกจุด ตัวเลขของเขาอะ หกจุดห้า แต่เมื่อกี้นี้ที่แหม่ม กดมาโดยที่พูดตรงนะ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเนี่ย เขายังทำได้อยู่ประมาณ หก ปลายๆ ก็คือ หกจุดแปด หกจุดเก้า นะคะ อันนี้ตัวเลขประมาณนะ แต่ถือว่าใกล้เคียงกับตัวเลขที่ทางค่ายให้มาในส่วนของ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นี่ถือว่าโอเคเลย มา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนของ station ของ slalom นะคะ เดี๋ยวจะดูในเรื่องของการควบคุม เป็นอย่างไรกับพวงมาลัย เขาบอกว่า ห้าสิบ ไปนะครับ คล่องตัวนะครับ ไป ต่อเนื่องนะครับ การหักหลบโดยที่ไม่แตะเบรกนะครับ เรา lane change แล้วนะครับ เยี่ยม เราสู่ เข้าวงเวียนนะครับ ทุกครั้งเวลาเข้าโค้งนะครับ ไม่ว่าคุณจะฝีมือขนาดไหนก็เบาเบรกก่อนเข้าโค้งนะครับ แล้วก็เลี้ยงความเร็วเข้าไปเลยจ้า เรามาต่อด้วยของ station ต่อมาคือ
Handling ครับผม
Handling ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะให้เราดูเรื่องของการควบคุม
ควบคุมรถครับ
มากกว่าตรง slalom นะคะ slalom ก็คือในส่วนของการควบคุมด้วย แล้วก็ Handling ด้วย แต่ตรงเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งส่วนไปเดี๋ยวลองดู ไป
นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้งยาวๆต่อเนื่องนะครับ เข้าซ้ายยาวๆ ครับเดินเดินครับเดินซ้าย
อ๋อ ตอนนี้กำลังขับด้วย ด้วย handling จริงๆค่ะ เพราะว่า ผู้จัดหรือในส่วนของทีม instructor เขาเขาทำล็อกแบบ ชาญฉลาดมาก เรามาต่อในส่วนของ station ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของ wedge หรือเรียกว่าพื้นเปียกนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยทางผู้จัดเขากำหนดไว้ว่าให้ใช้ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ ซึ่งตรงนี้มันจะแสดงอาการให้เราเห็นแล้วล่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะดูว่าระบบของเจ้า หกหกศูนย์ เขาจะช่วยเราควบคุม แล้วก็ระบบการทรงตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยกับพื้นเปียกจะช่วยอะไรบ้าง อันนี้จะเห็นชัดเรื่องอะไรคะ
เรื่อง traction control ครับ
Traction Control ของเจ้าตัวนี้เลยไป จี ที หกหกศูนย์
คือพื้นเนี่ยจะเหมือนเหมือน snow เลยครับ เหมือนอยู่บน snow เลยครับจะคือจะลื่นมาก แต่ว่าเราจะให้ดูสมรรถนะของรถเนี่ยครับที่สามารถ
อืม
ทรงตัวอยู่ได้
ห้าสิบ โอ้ยอันนี้ใส่น้ำดีมากเลย
คือพื้นนี่เป็นเซรามิกครับไม่ใช่ไม่ใช่พื้นปูนพื้นเนี่ย
อ่า ตอนนี้แหม่มเข้ามาแล้วนะ อันนี้เทียบเลยว่าเหมือนพื้น พื้นอะไรนะ พื้นสโนว์เลยกระทืบใช่ไหม
ใช่ ใช่กระทืบเลยครับ
อันนี้อันดับแรกบอกก่อนนะ ตอนกระทืบเบรกอะ ความนิ่งมันนิ่งมากเลย แต่จะบอกว่าด้วยความเร็วด้วยที่เราใช้อยู่ประมาณ ห้าสิบ ก็ กับพื้นเป็น เป็นแบบเซรามิก ซึ่งมันโดนน้ำอีกมันจะเพิ่มความลื่นเข้าไปอีก ตอนนี้ใช้อยู่ในโหมดของโหมดสปอร์ตนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นเปียก ถือว่าตอนกระทืบเบรกอะไม่ ไม่ออกอาการอะไร อ่า เดี๋ยวเราจะซ้ำสองนะคะ อันนี้อาจจะมี ความเร็ว ขึ้นมานิดนึง เมื่อกี้นี้พะวงกับเรื่องความเร็ว เดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เลยนะ ซึ่งเกิน เกินที่เขากำหนด อันนี้ระยะเบรกแหม่มต้องขอเทียบกับรุ่นอื่นหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าตอนที่แหม่มกระทืบเบรกเนี่ย จะบอกว่าระยะเบรกค่อนข้างใช้ระยะ ถ้าให้เทียบรุ่นอื่นมันมากกว่า แต่คำว่าล็อกแรกเนี่ยไม่มีนะคะ เนี่ยไม่ไม่สั่นไม่คลอนอะไรเลย แต่ถ้าให้พี่แหม่มเทียบกับบางรุ่นที่เคยขับแบบเนี้ย และก็สนามที่นี่ด้วยอ่ะ ระยะการเบรกตรงเนี้ยเขาใช้สั้นกว่า แต่ตรงเนี้ยเพิ่มมาหน่อยนึง แต่เรื่องของการทรงตัวดีไม่มีแบบดอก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 เนี้ยไม่มี ถือว่าอันนี้ traction control ใช่ไหมคะ ก็ตอบสนองได้ดีนะคะ ในส่วนนี้ไป แล้วก็ เอ บี เอส ด้วยที่เขาทำงานเลย สี่ล้อ เบรกเอาอยู่ อ่าเสร็จสิ้นภารกิจของพี่แหม่มนะคะ ในส่วนของการสัมผัสในส่วนของ Neta จี ที หกหกศูนย์ นะคะ เรียกว่าตาม detail ที่บอกไปแล้วแต่ละจุดที่ สำหรับความรู้สึกของแหม่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะซื้อใดๆ คันใด ยี่ห้อใด ทดลองขับก่อนซื้อและที่สำคัญ ย้ำแล้วย้ำอีกนะ งบประมาณของตัวเอง อย่าซื้อโดยเทรนหรือเพื่อนชวนซื้อ เพราะว่า คุณจะไม่ได้รถตามที่คุณอยากใช้ประเภทงานที่จะไปใช้ต่อนะคะ เพราะว่าอันนี้ที่กล้าพูดเพราะว่ามีเพื่อนอยากตามเทรน แต่ความประสงค์คุณจะไปใช้กับครอบครัว แบบนี้รถสปอร์ตมันไม่เหมาะกับครอบครัว เพราะว่าด้านหลังเนี่ยนั่งก็ถ้าตัวยาวเหมือนคุณดิวเนี่ย เข่าก็จะชนเบาะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทดลองขับก่อนซื้อและเจอกันนะจ๊ะสำหรับเทปหน้า บ๊ายบาย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะยังไงสัปดาห์หน้านะคะเราสองคนกับพี่แหม่มนะคะก็จะเอาช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ ช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก สีสันโดย เบนดริก เบรก หนึ่งร้อย ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก บี เอ็ม ดับเบิลยู สุนทรียภาพแห่งการขับขี่
ค่ะก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะ ก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ค่ะ จากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาอัปเดตคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
Isuzu ร่วมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ ซึ่งเป็นชุดที่ สิบสี่ ที่มีชื่อว่า Gotta Cross the Line แรงทะลุเวิร์ส ต้อนรับการเปิดตัวรถรุ่นล่าสุด Isuzu X Series ถ่ายทอดความแรงเร้าใจผ่าน multiverse ทั้งโลกเกมและโลกมังงะ เพื่อให้ได้มุมมองภาพมิติใหม่ของจินตนาการสู่โลกแห่งความจริง ผ่านระบบภาพและระบบเสียงบนจอยักษ์ในโรงภาพยนตร์เครือ เอส เอฟ ซึ่งรับชมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกรอบทุกโรงทุกสาขาทั่วประเทศ
ในนามของ Isuzu นะครับก็มีความยินดีอย่างมากที่ได้มีโอกาสร่วมมือกับทาง เอส เอฟ Corporation ในการจัดทำภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุดในวันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Isuzu กับทาง เอส เอฟ เองนะฮะก็มีการร่วมมือกันมายาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ในวันนี้นับเป็นเรื่องที่ สิบสี่ แล้วนะฮะภายใต้ชื่อ Gotta Cross the Line หรือว่าแรงทะลุ Verse นะครับซึ่งมาพร้อมกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือ Isuzu เอ่อ X Series นะฮะที่มีการปรับลุคใหม่ทั้งภายนอกภายในนะครับสวยขึ้นเท่ขึ้นเร้าใจมากขึ้น ซึ่งจะตอกย้ำนะครับความเป็นผู้นำทาง Sport Pickup นะฮะแต่งครบจบจากโรงงานนะของ Isuzu เรานะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อมาฉายในระบบภาพและเสียงที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะฮะคือโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ผมมั่นใจว่านะครับภาพยนตร์เรื่องนี้จะสามารถนะฮะถ่ายทอดนะครับความโดดเด่น จิตวิญญาณของความเป็น Isuzu X Series ให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะฮะที่ชื่นชอบในการชมภาพยนตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
Mazda ชวนลูกค้ามาช่วยกันแชร์ภาพความสุขและความประทับใจกับรถ Mazda คันโปรด ให้คนที่รักในการเดินทางไปกับรถ Mazda กับกิจกรรม You and Mazda Moment ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวและประสบการณ์อันน่าจดจำ โดยมีรถยนต์ Mazda เป็นพาหนะคู่ใจในทุกการเดินทาง และภาพความประทับใจที่ส่งเข้าร่วมกิจกรรม จะถูกนำขึ้นแสดงบน Gallery Wall ที่บูธ Mazda ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ โดยผู้โชคดี หนึ่งร้อย ท่านที่ได้รับการคัดเลือก Mazda จะนำภาพความประทับใจกับรถ Mazda มาบอกเล่าผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ จากทาง Mazda พร้อมยังได้รับสิทธิ์เข้าชมยนตกรรม Mazda ก่อนใคร ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ รอบ วี ไอ พี มิตซูบิชิส่งมอบระบบไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์แก่โรงพยาบาลบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งที่ แปด ภายใต้โครงการ Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า รวมการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ให้แก่โรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อย กิโลวัตต์ ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า สองร้อยสี่สิบ ตันต่อปี ด้วยงบกว่า สิบสอง ล้านบาท พร้อมมุ่งเดินหน้าส่งมอบพลังงานสะอาดให้แก่โรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ สี่สิบ แห่ง ภายใน สิบ ปี มิตซูบิชิโรงงาน หนึ่ง และโรงงาน สอง คว้ารางวัลใบประกาศเกียรติคุณ ธงขาวดาวเขียว ธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก จากการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ด้วยผลการตรวจประเมินในระดับดีเยี่ยม สะท้อนความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านธรรมาภิบาล สิ่งแวดล้อม ตามหลักเกณฑ์การตรวจประเมินการให้รางวัลทั้งหมด ห้า มิติ โตโยต้ามอบทุนการศึกษาแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นิสิตนักศึกษาได้นำเอาทุนการศึกษาไปต่อยอด และพัฒนาศักยภาพของตนเอง รวมถึงเติบโตเป็นบุคลากรที่ดีมีคุณภาพ สร้างคุณูปการให้แก่ประเทศชาติ และร่วมส่งต่อโอกาสทางการศึกษา อันจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยขับเคลื่อนสังคมไทย ให้เข้าใกล้เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยในปีนี้มีนิสิตเข้ารับทุนดังกล่าวจำนวน สิบสอง ทุน มูลค่าทุนละ แปดหมื่น บาท รวมทั้งหมดเป็นมูลค่า เก้าแสนหกหมื่น บาท นิสสันร่วมสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าของทีมเหยี่ยวไฟ จังหวัดเชียงใหม่ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ในโอกาสวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า สนับสนุนนิสสันนาวาร่าโปร โฟร์ เอ็กซ์ กระบะสมรรถนะสูงจำนวน สอง คัน เพื่อใช้ปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์ฝุ่นละอองที่มีความรุนแรง พร้อมอุปกรณ์สนับสนุนการทำงานที่จำเป็น และเสริมศักยภาพของทีมปฏิบัติการในการดับไฟป่าให้แก่อาสาสมัครในพื้นที่ รวมทั้งขยายผลเชิงป้องกัน ชวนพนักงานและผู้จำหน่ายในพื้นที่ ร่วมสร้างฝายชะลอน้ำ รักษาความชุ่มชื้นในดิน และลดการชะล้างหน้าดิน เพื่อฟื้นฟูความสมบูรณ์ของป่าในระยะยาว แพตตี้ ประพังกร ทวัฒนกิจ โปรมือ สี่สิบสาม ของโลก ซึ่งจบรอบ สาม นำห่างคู่แข่ง สาม สโตรก ทำเพิ่มรอบสุดท้ายอีก ห้า อันเดอร์ จาก หก เบอร์ดี้ รวมถึงเบอร์ดี้หลุมสุดท้าย และ หนึ่ง โบกี้ คว้าแชมป์ที่สกอร์รวม ยี่สิบเอ็ด อันเดอร์ โดยมีอัลบอน วาเลนซุเอลา โปรสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทำรอบสุดท้าย เก้า อันเดอร์ จบอันดับ สอง สกอร์รวม ยี่สิบ อันเดอร์ ขณะที่อันดับ สาม ร่วมเป็นของเซยังคิม และฮเยจินชอย สองโปรเกาหลีใต้ที่สกอร์รวมคนละ สิบแปด อันเดอร์ ในกอล์ฟ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการ Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบสี่ รับเงินรางวัลราว เก้าจุดสอง ล้านบาท มูลนิธิลมหายใจไร้มลทินและศิลปินน้อย มอเตอร์เอ็กโป ส่งผลงานภาพวาดร่วมงาน Kiddy Art Gallery คิดสร้างสรรค์ อนาคตสดใส นิทรรศการแสดงผลงานภาพวาดศิลปะ เยาวชนสุดสร้างสรรค์ ณ ฟิวเจอร์อาร์ตแลนด์ พื้นที่ศิลปะ ศูนย์การค้า ฟิวเจอร์พาร์ค และสเปล ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Clubhouse by Honda เปิดตัว Monkey King Custom Special Edition รถ custom ตัวใหม่ล่าสุด มาพร้อมลวดลายกราฟิกในแบบ Monkey King ด้วยสีดำตัดกับสีทอง ลงตัวกับโลโก้ Monkey King และโลโก้ Monkey แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประดับมงกุฎสีทอง พร้อมวงล้อดำตัดสีทอง และลวดลายลูกเล่นบนสวิงอาร์ม เสริมความพรีเมียมด้วย Serial Number เรียงลำดับตัวเลขของรถ ผลิตให้ครอบครองจำนวนจำกัดเพียง สามร้อย คันเท่านั้น
ค่ะ อัปเดตข่าวสารจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วสัปดาห์นี้เราสองคนยังคงแจกบัตรงานมอเตอร์โชว์เช่นเคยเลยค่ะ
ค่ะ
กติกามีอยู่ว่า
กติกาง่ายๆค่ะ เพียงคุณผู้ชมนะคะ ส่งซองเปล่าค่ะ แล้วก็ติดสแตมป์นะคะ จ่าหน้าซองถึงตัวคุณเองค่ะ มาที่รายการ Motor Running ค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย หนึ่งซองเปล่านะคะ เราจะให้บัตรเข้าชมงานจำนวนทั้งหมด สี่ ใบค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็งานมอเตอร์โชว์นะคะก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ ที่ Impact Challenger Hall ที่ หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานีนั่นเอง วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว พบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ